สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งโลก สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแม่เอาบองปูนกรุบกรุบเนี่ย กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่แบบ วันนี้จะมากินข้าวเด้อกินลาบไก่เฮ้อกินง่ายอยู่ง่าย กินแต่ลาบกินแต่ก้อยค่ะ มาเด้อจ้ะ ลาบไก่ ผักสะเดา ผักพื้นบ้าน ออกทุ่งก็ได้ <laughs> มากินแล้วค่ะ <laughs> วันนี้กินดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกว่ามันเป็นยังไง หนาวมากค่ะนะคะ เนี่ย ไม่ใช่หิมะนะคะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งแต่หนาวมากค่ะ เย็นเจี๊ยบเลย7 องศานี่แหละค่ะบรรยากาศข้างนอก มาจ้ามากินข้าวกับแม่แบบเด้อ มาเลยจ้า มาจวดจวดจ้า ลาบไก่ ผักเรดิต กินง่ายอยู่ง่าย ง่ายมาก การงานไม่ได้ทำเขาล็อกดาวน์อีกแล้วค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ วันนี้กินกับข้าวสวย ผักสะเดา อร่อยมากค่ะ แล้วมันจะร่วงแล้ว นานๆที <coughs> เนี่ย หนาวมาก <coughs> มีคนเขาว่าแม่เว็บนี้เลยค่ะว่า หน้าตากันดารแล้วยังกินหน้าตาเหมือนกว่าหน้าตาอีก ก็ช่างเขาเถอะเนาะ คนเราเกิดมาก็มีสองขาสองตีนสองสมองสองหัวหนึ่งสมองสองหัวใจเหมือนกัน ใครอยากว่าอะไรก็อยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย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  ง่ายมาก กินอีหยังก็กินได้ กู้หยังก็กู้ได้ ยกเว้นไม่กู้แต่ระเบิด <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย บ่มีหมูกิน มันเมียนแค่นี้สิไม่เอาบางโอนสิแตง กินคนเดียวก็อร่อยคนเดียว ต้องหาเพื่อนเยอะหรอกต้องหาเพื่อนมากมายกินแต่คนเดียวก็พออิ่มแล้วแค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องเนาะ